กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมกับผมดีเจหมานนะครับผมต้องขออภัยนะครับผมวันนี้กลับมากับผม อีกรอบนะครับผม งบ155 บาทนะครับผม มาตามมาดูกันนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม ว่าจะได้หรือจะร่วงนะไม่ใช่ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคไป สวยงามนะครับผมเปิดมาแบบนี้ก็น่าจะจบนะครับผม มา ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมผมนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดี มีปัญหาทางระบบคอมนิดหน่อยนะครับผมต้องแก้ปัญหาเพิ่งแก้ปัญหาเสร็จเมื่อไม่กี่วันนะครับผม วันนี้ก็กลับมาเต็มรูปแบบนะครับผม มาตามมาดูกันเลยดีกว่าครับผม ว่าจะได้หรือจะร่วงนะครับผมมา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคนที่เข้ามาใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะมีเกมสนุกๆให้เล่นนะครับผม อาจจะแจกก็ได้นะครับ ตามมาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเข้ามาเล่นคอมเมนต์เล่นๆกันก็ได้นะครับผมเกรียนๆเข้ามาก็ได้นะ <laughs> scatter มาแล้วครับผมฟรีๆนะครับผม มัวแต่ขี้โม้นะครับผมไม่ได้ดู scatter เลยนะ มา ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะ สวยงามเลยครับผม มาช่องหนึ่งอีก สวยงามครับผมคิงมา แจกอีกสี่มาครับผม สวยงามโอ้โหรอบนี้นะครับผม คิงมาช่องหนึ่ง คิงน่าจะมาให้นะครับผม182 บาทครับผมไปกันต่อเลยครับผม ยังเหลืออีกตั้งหลายทีหลายเยอะๆนะครับผม ลิ้นรัวๆพันๆโอ้โหหมดที่ขี้โม้นะครับผมบังนี้นะครับผม576 บาทไปแล้วมั้ง โอ้โห768 บาทนะครับผม มัวแต่ขี้โม้นะครับ มา จัดมาอีกสิคิวมาช่อง3สวยงามนะครับผมคิงมาช่อง3อีกสิ โอ้โห รอบสุดท้ายนะครับผม นั่นแหละโอ้โห มาอีกสิ รอบสุดท้ายยังได้นะครับผม รอบนี้ก็รวมเงินรางวัลนะครับผมรางวัลรวมก็เป็น 1,139 บาทนะครับผม ไปกันต่อเลยนะครับผม มา ไปตาม step เลยครับผมมาซื้อ scatter หน่อยแล้วกัน มันต้องเป็น step หน่อยนะเผื่อมันฟลุกนะครับผม ผมย้ำนะครับผมว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม เด็กที่ต่ำกว่าอายุ18 ปีนะครับผมไม่ควรมานั่งรับชมนะครับผมถ้าอยากรับชมก็ไปชวน พ่อแม่พี่น้องที่อายุมากกว่า18 ปีขึ้นไปนะครับผม มาดูได้นะครับผม อันนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาโอ้โหวันนี้ขี้โม้มาอีกสิเขียว สวยงาม มาอีก โอ้โห scatter ต้องเข้าให้แล้วครับเขียวมาหน่อยเขียวมาโอ้โหเขียวมาให้แล้วนะครับผม อย่างน้อยผมก็ได้แล้วนะครับรอบนี้นะ scatter ต้องเข้าแล้วนะครับ scatter ต้องมา ขอสักดอกหน่อยนะ scatter นะครับผม ไม่ได้มาเล่นหลายวันนะครับผมแจกให้หนักๆหน่อยนะครับผม สวยงามเจมา เอามีลุ้นอีกเว้ยมีลุ้นเว้ย ไปกันต่อ นั่นแหละ ม่วงมาช่องหนึ่งสิ โหเน็ตกากเหลือเกินว่ะช่วงนี้นะครับ ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม มา227 บาทก็เอาวะไปกันต่อครับผม สวยงามเลยครับ10 ดอกนี้นะครับผมคิงมาช่อง2อีก ไม่มาให้นะครับ อย่างน้อยผมก็ได้กำไรแล้วนะครับรอบนี้นะครับผม สวยงามครับ มาอีกสิ รอบนี้ก็ได้ไป636 บาทนะครับผม มา เดี๋ยวกดอีกสักทีนึงนะครับผม แล้วก็ไปต่อซื้อ scatter แล้วกันมา จัดไปเลยนะครับผม รอบนี้ขอให้ได้เน้นๆนะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม ขอสัก 1,500 1,600ก็พอละ รอบนี้นะ ขอให้ได้กำไรสัก 1,500 1,600ผมก็ จบเกมเลยนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้ครับโอ้โหบางนี้นะครับโอ้โห คิงมาช่อง3อีกเฮ้ยไปอีก เน้นๆนะครับดอกนี้นะครับโอ้แสดงมาช่อง1นี่สบายเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ รอบนี้ก็ได้ไป336 บาทนะครับ ไปยังเหลือเยอะนะครับ อย่างเงียบนะครับอย่างเงียบนะครับวังเวงนะโอ้โหมาอีกสิ มาอีกอย่างนั้นสิวะ ไปอีก ขอให้มีกำลังใจทำคลิปหน่อยเว้ย มา โอ้โห มาอีกสักหน่อยนะครับ บางสุดท้ายนะครับผม โอ้ยขอดีกว่าครับโอ้โหได้ 1,500 แล้วโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ